สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ หวังว่าชาวราศีธนูทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ หมายเลขสวยมากๆเลย เรื่องใหญ่เรื่องเซอร์ไพรส์ข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับ ชาวราศีธนูก่อนวันที่ 9 เดือน 9 นี้ ขอพลังงานชาวราศีธนูทุกๆท่านเลย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคน ชาวราศีธนู Four of Cups Four of Earth 4 4 4 นะคะทุกคน ชาวราศีธนู King of Earth สวยงามมาก พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งดิน พลังงานแห่งความรู้สึก แห่งการ คุณค่า ของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Earth Focus Details Education Ten of Earth สวยงามมากนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง ความปลอดภัย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขนบประเพณีธรรมเนียม process ของความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากที่สุดเลย ชาวราศีธนู นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานของคุณที่ขับเคลื่อนด้วย energy ของความอดทนจริงๆนะคะ สี่ถ้วย สิ่งที่รู้สึกมันอาจจะมีความเบื่อ ความเซ็ง ความไม่ได้ดังใจ ความผิดหวังนะคะ ผิดหวังกับอะไรก็แล้วแต่มันคืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น สิ่งที่กำลัง ทำให้เราต่อสู้คือต่อสู้กับตัวเอง control ตัวเอง อดทนกับตัวเอง อดทนในความรู้สึกของตัวเอง อดทนกับสิ่งที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ อดทนกับสิ่งที่เราแบบ ผิดหวังในสิ่งนั้น เพราะเราคาดหวังนะคะ เรา รู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นแวดล้อมรอบข้างทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเรานะทำให้เรารู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งจะทำยังไงดี แต่คุณกำลังอดทนอดใจรอกับสิ่งที่คู่ควรที่ดีกว่า เป้าหมายความสำเร็จอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะที่ดีกว่าคุณค่าของอารมณ์ความรู้สึกคือความอดทน ไม่มีอะไรอดทนพยายามจะได้ความสำเร็จมา เพราะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ เพราะนี่คือสี่เหรียญคุณค่า control การ บริหาร นะคะบริหารเวลาบริหารการเงินบริหาร สุขภาพบริหารอะไรอีกนะคะ งานอดิเรกคือหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังดึงพลังของตัวคุณเองขึ้นมา เข้าสู่โหมด เข้าสู่เส้นทางแห่งการ control ตัวเอง เดินหน้าไปสู่ในสิ่งที่คุณคู่ควร King of Earth ราชาเหรียญผู้ซึ่ง ใจสู้มีเหตุผลอดทนนะคะ ศึกษาเรียนรู้อดทนตั้งใจทำในสิ่งนั้นนะคะ ใส่ใจงานใส่ใจการเงิน เพื่อเติบโตนี่คือสัญญาณของเงิน นี่คือสัญญาณของเงินแห่งความมั่งคั่งบ้าน ปลดหนี้ปลดสินรถสิ่งที่เป็นทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู สวยงามมากจะให้บอกอย่างไรดีนะคะ เชื่อว่าชาวราศีธนูที่เข้ามาดู คุณเป็นบุคคลที่ หลายช่วงวัยที่เข้ามาดูนะคะ ชาวราศีธนูถ้าชาวราศีธนูกำลัง ค้นหาตัวเองอยู่ในช่วงวัย 30 คุณต้องใช้ความอดทนที่จะถอยกลับมาที่จะตั้งสติกับตัวเอง ค้นหาตัวเองให้เจอใช้การ control ของตัวเอง คือไม่ออกจาก เส้นทางของตัวเอง ไม่แบบเหมือนกับว่ายุคสมัยนี้มันเป็นบางสิ่งที่เรา อยู่บนโลกออนไลน์ที่มีความฉาบฉวยที่มีความ ดึงความสนใจเราออกไป เพราะฉะนั้น ดึงความสนใจของคุณให้กลับมากับตัวเอง เพราะคุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่ เพราะคุณกำลังเรียนรู้ เพราะคุณกำลังค้นหาตัวเอง ค้นหาความมั่นคงของชีวิตและ step ต่อไปสู่ความ มั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าจังหวะ timing ของคุณกำลังเกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะนี่คือสัญญาณแห่งการเดินหน้าสู่ความอดทนกับการสร้างคุณค่าของเม็ดเงิน เม็ดงาน การเติบโตนะคะ การลงทุน การทำธุรกิจ การขยับขยาย หรือบางท่านอิ่มตัว นะคะ อาจจะเป็นช่วงวัยก็ได้ วัย 40 up วัย 50 up นะคะ อะไรบางอย่างที่กำลังบอกให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราอิ่มตัวในตอนนี้เวลานี้นะคะ เราจะโฟกัสอะไร เราจะโฟกัส เราจะบริหารตัวเองไง บริหารอารมณ์เรายังไง อาจจะรู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึกมันรู้สึกสุขภาพร่างกายเริ่มมานะคะ จะทำยังไงดีแบบนี้ มันคือเส้นทางของการต่อยอดไปสู่ในทิศทางของวิวัฒนาการหรือการพัฒนาในด้านอื่น หรือการเสาะแสวงหาความสุขความสบายในความเป็นธรรมชาติ หรือไลฟ์สไตล์อื่นๆในการลงทุนอื่นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งการขยับขยายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นั่นคืออาจจะไม่ได้ดีกว่าที่มีอยู่ เช่น อิ่มตัวแล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะอยากที่จะไป แต่ถ้าโอกาสมาถึง หรืออยากที่จะสร้างโอกาสนั้นขึ้น เพราะว่า มันคือการพัฒนาตัวเอง มันคือการพัฒนาในสุขภาพของเราด้วย ทั้งสมองเรา ร่างกายของเรานะ ที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเกิดขึ้นนะคะ อารมณ์ความรู้สึกความเซ็งความแบบเดิมๆ ปวดเมื่อยตามร่างกายแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยของธรรมชาติของการบริหาร control แล้วก็การเติมเต็มบางอย่างของตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติแห่งความสุข แล้วก็ความรุ่งเรืองของชีวิต อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นอดใจรอกับสิ่งที่คุณรอ และอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่หลายท่านอาจจะตัดสินใจกับอะไรบางอย่าง แล้วก็ขยับขยายเรื่องของธุรกิจนะคะ เป็นช่วงแบบว่าใส่ใจตัวเอง เป็นช่วงมองหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะเติบโต เพื่อที่จะเหมือนกับว่าได้ไปสู่เส้นทางอื่นๆของชีวิตนั่นเองค่ะ ความสุขสนานไลฟ์สไตล์นะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น successful สร้างด้วยคุณค่า สร้างด้วยความสุขจริงๆ Nine of Air เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้สึกว่าทำงานหนักไป ทำงานเหนื่อยไป คิดมากไป กังวลมากไป หรือว่าอะไรที่เดิมๆ ที่เรารู้สึกอิ่มตัวกับบางอย่าง มันก็ทำร้ายสุขภาพร่างกายของเราเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าความคิดความเครียดความกังวลสะสมเรื่อยๆ ทำให้เราเจ็บป่วย แล้วก็เป็นอะไรที่เรื้อรังสะสมได้โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ ไหนขอดูด้านหลังสิ Two of Earth หาสมดุลให้กับชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ทุกๆคนกำลังมีเป้าหมายในเรื่องของอะไรนะคะ คือการเดินหน้า หาสมดุลให้กับชีวิตของตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเอง หาช่องทางในการเดินทางใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง คุณจะประสบความสำเร็จถ้าทำมาแล้วนะคะ ทำมาแล้วสร้างมาแล้ว กำลังเห็นผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Magician แต่ถ้ากำลังเพิ่งสร้าง เพิ่งลุย เพิ่งจะฟื้นฟู เพิ่งจะ create อะไรใหม่ เช่นอาจจะบริหารการเงินใหม่ วางแผนการเงินลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช่ไหมคะ control อะไรบางอย่างที่แบบคุณค่าทรัพย์สินของตัวเอง ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ หรือว่าจะเป็นการลงทุนในด้านอื่นอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนั้นๆนะคะ และนี่คือ4ถ้วยเกิดขึ้น2ใบนะคะ อดใจรอกับคำตอบที่คุณรอคอย ถ้าอะไรบางอย่างยังไม่ได้รับคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Release ถึงเวลาที่คุณจะได้แบบปลดปล่อยอะไรเก่าๆทิ้งไป The Magician คือความมหัศจรรย์คือ power ตอนนี้เวลานี้เรารับรู้พลังงานตัวเอง เรามีสติกับตัวเองที่เราอยู่กับตัวเองไม่ได้ ฉันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฉันจะต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฉันคือคุณมีเวทมนต์ในตัวตนของคุณ คุณคือความมหัศจรรย์ในตัวเอง คุณสามารถที่จะ แบ่ง จัดสรรเวลาจังหวะหรืออะไรบางสิ่งเข้าไปในโน้ตบันทึก คือหลายท่านอาจจะจดโน้ตใช่ไหมคะ มีโน้ต มีบันทึกประจำวันของตัวเองเข้าไปในสิ่งนั้นได้ เพราะนี่คือ powerful แห่งความสำเร็จนะคะ เพราะคุณกำลังรู้สึกว่าคุณต้องเดินไปในวันข้างหน้า คุณต้องปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเก่าๆเดิมๆ แล้วคุณอดใจรออดทนกับสิ่งที่ ที่ดีกว่า เห็นไหมคะ4ถ้วยนี่3ถ้วยนี่1ถ้วย คุณกำลังรอคอยอดทนในสิ่งที่ดีกว่า 6ไม้เท้า คุณกำลังรอความสำเร็จของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังรอชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังรอความสำเร็จที่เป็นสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตอะตำแหน่งงานใหม่ จ็อบใหม่ สิ่งใหม่ๆ ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นผู้นำ การได้ทำขยับขยายในเรื่องของธุรกิจแล้วก็การเติบโตนะคะ นี่คือผู้นำ นี่คือพลังงานแห่งไฟ ความสำเร็จที่จะได้มาจากการหนึ่งเหรียญ จากการเปลี่ยนทัศนคติบางอย่าง กับการอดทนกับอะไรบางอย่าง รอจังหวะก่อนนะ เอ๊ะ จังหวะนี้ดี จังหวะนี้ไม่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าวุ่นวายใจ เราจะรู้สึกว่าลังเลเนาะ มันจะรู้สึกว่าไม่ได้คอนเน็กกับตัวเอง ไม่ได้ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเอง เราจับสัญญาณอะไรบางอย่างมาภายในของตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเรากลับมาเป็นตัวของตัวเอง นะคะ กลับมาดูใจตัวเอง มาดูความรู้สึกของตัวเอง กลับมา ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง ค้นหาอะไรบางสิ่งของตัวเอง เมื่อคุณนิ่ง The Emperor คุณนิ่ง คุณรู้สึกว่าคุณจะเห็นสัญชาตญาณ การโฟกัส เป้าหมายของคุณได้อย่างชัดเจน ว่าคุณรออะไร ว่าคุณต้องการอะไร ว่าจังหวะไหนควรที่จะ จัดการเรื่องนี้ อันไหนควรที่จะลงทุน หรือว่าควรที่จะถอยมา หรือว่าควรที่จะแบบ เพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนึงนะ ก่อนที่จะสร้างความมั่นใจนะคะ เพราะ The Emperor คือจักรพรรดินะคะ ผู้ซึ่ง ควบคุมอารมณ์ control ตัวเอง มองภาพใหญ่ของชีวิตไปสู่ในวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะ ของความสำเร็จ success ที่กำลังจะเกิดขึ้น เงินกำลังจะมาหาคุณนะคะ เงินกำลังจะมาหาคุณนี่เงินทั้งนั้นเลย ชัยชนะและความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจการงานการเติบโตขยับขยาย เงินทองไหลมาเทมา ได้ตำแหน่งใหม่ ได้งานใหม่ ได้โอกาสใหม่ ได้ขยับขยายตำแหน่ง ทิศทางใหม่ที่ดีกว่านะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้ รับข่าวดีมากๆนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ บางท่านกำลังรอคำตอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ กำลังรอคำตอบจาก ข่าวดีมากที่มาจากแดนไกลทางไกลด้วยนะคะ หลายท่านมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้วางแผนแพลน ครั้งใหญ่มากๆเลยนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตข้างหน้าสวยงามมาก ขอคำตอบชาวราศีธนู ขอคำตอบของคุณค่ะ Recovery ใจเย็นๆค่ะ คุณกำลังกลับมาเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณกำลังกลับมาฟื้นนะคะ สู่ความสำเร็จ สู่พลังงานที่แบบ จากที่เหนื่อย จากที่ล้า จากที่ไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จ No ขอให้เชื่อในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อว่าคุณทำได้ เชื่อว่าคุณจัดการได้ แต่บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งที่เราคาดการณ์แบบ โอ๊ย จะได้ไหมนอภายในเดือนหน้าอะไรแบบนี้สมมุตินะคะ บางท่านคุณทำมาแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเห็นเป้าหมายคุณชัดเจนขึ้น บางท่านเพิ่งจะฟื้นฟู เพิ่งจะเริ่มต้นลุยค่ะ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ คิดบวกไว้ remain positive นะคะ ย้ำเตือนพลังงานบวกที่อยู่กับคุณ พลังงานลบๆ อะไรที่เรารู้สึกไม่โอเค ตัดทิ้งไป เพราะไม่ได้ช่วยให้เราเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โรแมนต์ ความรัก เกิดจากการบ่มเพาะความรู้สึกในการเป็นผู้รับและก็เป็นผู้ให้ คุณจะได้เจอความรักที่สร้างครอบครัว ได้เจอคนรักคู่รักที่ฐานะดี กำลังมีเกณฑ์ในเรื่องของการมั่นหมายการขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าพบเจอคนรักคู่รัก หรือกำลังที่จะได้พบเจอกันอีกครั้งในรอบหลายๆเดือนอะไรแบบนี้นะคะ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่คุณจะต้องวางแผนหรือว่าจัดการสิ่งนั้นขึ้นมาให้ได้ เชื่อว่า คุณรอจังหวะเวลาชีวิตในสิ่งสิ่งนั้นอยู่ แล้วคุณรอที่จะได้มีเงิน มีงาน มีความรักที่ดี ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจนะ อาจจะได้เดินทางบ่อย อาจจะอยู่ๆก็อาจจะได้เดินทาง หรือว่าสิ่งที่คุณรอไม่คาดคิดมากๆเลย ขอบอกเลยค่ะว่าเมื่อพลังงานดีขนาดนี้ ไม่คาดคิดแน่ความมหัศจรรย์ของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ เพราะว่าคุณทุ่มเทมากๆเลย ใส่ใจกับงาน โฟกัสกับงานกับเงินมากๆ เพื่อความก้าวหน้า เพื่อการเติบโตของชาวราศีธนู วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง สวัสดีค่ะ